นั่งลง
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ภูเก็ต
Hey, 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 hey. Nice and smooth, it's going down. Hey, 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 hey.
We are going to Krabi tonight and tomorrow we are heading to Phuket.
อ้าว Why we go to กระบี่ first อะคะ
Because the tickets are cheaper. ตั๋วมันถูกค่ะ
ทะเลมื้อหนึ่งเนาะ
อันเนี้ยไม่ควรสั่งอีก
เอ้ยสมองอัดอยู่
เฮ้ย
อร่อย อร่อย แต่โดยรวมอร่อยนะคะ
อร่อยนะเออ
ทุกคนประทับใจ
คือพ่อไม่กินผักไงเออ
พ่อนี่ แต่อร่อยทุกอย่างค่ะ แนะนำนะคะ ร้านชื่ออะไรนะคะ
เรือนไม
เรือนไม้
้
โอเค ฉันว่ามันเหมือนอยู่โรงพยาบาลมากกว่า
ครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเท Good morning world. Good morning. Good morning.
สีมันตัดกับอันนี้มากเลยอะโรงแรมอะ
น่ารักไหม
เฉยๆว่ะ
อ้าว
ตอนนี้เรามาแวะเที่ยวกันที่เสม็ดนางชีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องซื้อบัตรกันก่อน ก็คือเราจะไม่สามารถเอารถขึ้นไปเองได้นะคะ เขาจะมีค่าบริการ 50 บาท แล้วเขาจะมีรถอะพาขึ้นไปข้างบน ทางก็เกินอะ คือต้องเอาเท้ายันตรงนี้ไว้ และแขนก็ต้อง
อย่าขยับขอร้อง ไม่ขยับไม่
รับบทโคโกโร่นิทา เหมือนฉันแก้ผ้าเดินอะ
15 something
เราถือคติตามสติกเกอร์ที่ติดหลังนี้นะคะว่า
รวยวันนี้
ตอนนี้เราก็เดินมาจากฝั่งตู้กับข้าวนะคะ จะไปคาเฟ่ไหนไม่รู้ กล้องซอจะพาไป
แจ้เราไปไหนกัน
ดูจากในแมปมันไกลจากที่เรามากี่เมตรอะ
900
1 กิโล
目が見えなくともう姿形色がわかるようなことを探し求め、コーラを飲み泣きじゃくった日々を、もう終わりなの。まだ踊ってたい。
ไป เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนเขานะคะ เขาเล็กๆ แต่มันมีแบบว่า เป็นดอกหญ้าอะไรก็ไม่รู้ว่าน่ารักดี ซึ่งวันนี้แพลนตอนแรกเรากะว่าจะไปแหลมพรหมเทพ แต่ทีเนี้ย กว่าเราจะมาถึงโรงแรมก็คือแบบมันเกือบ5 โมงแล้วอะเราก็คิดว่าคง ขับไปไม่ทัน ห่างจากที่นี่ไป50 นาทีพระอาทิตย์ตกพอดี นี่แต่เรากลับเจอที่นี่จ้า น่ารักโคตร
Into the wood.
มีความทิ่มแทงเล็กน้อยเนาะ
อีกคนข้างบนก็จะตก อีกคนข้างล่างก็จะเอาลูก
เออ ตากล้อง ตากล้อง ได้ไหม อ้าว อ้าว เมื่อกี้คือวิดีโอเหรอ อ้าวพ่อนี่เราก็ไม่ได้ขยับ
เอ้า ได้ยินตั้งนาน
หมุนตัวไปมาหน่อยให้หันหน้าให้หันจมูก มันแหมด้านกะ หันพี่ไว้หน่อยให้มันหันจมูกอ่ะ
Next station หอยป้ายแดง ทุกคนประทับใจนะคะ น้ำจิ้ม10 10 10อันนี้เป็นห้องที่เราอยู่นะคะ รอแบบนิดนึง เอ๊ะ เอ๊ะเติมพลังกันเด้อ ก่อนที่จะไปไหนเอ่ย
วันนี้ไปไหน
ฮะ
แหลมพรหมเทพ
โอเค
แกฉันว่าลงไปไม่ไหวกันแน่ มาแหลมพรหมเทพกลางวันแสกๆแม่
เออเอ้ย
เรื่องของแม่ไม่เกี่ยวกับพ่อ
เออ
อันนี้บอกคือไม่ใช่บอกลูกนะบอกพ่อนะ
จ้าก็ต้อง
แล้วพ่อก็คือไม่สนใจจะฟังไง
ก็อยากอ้อนผัวอยู่ แกรอทุกคนด้วย
โอ้ยมันหมาข้างอยู่ข้างหน้า แม่
เดินขึ้นตายแน่ซอพูดเลย เฮ้ย
ใครเนี่ยใครมาเป็นต้นคลิปลงมา ไม่ควรนอนโง่ๆอยู่ที่โรงแรมใช่ไหม
จะถึงแล้วน่ะ ทำตัวเป็นคนแก่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไหวอยู่ไหม
พอแล้วไหม
สวยไหม
ข้างบนจะสวยกว่านะ
เอาจริงๆนะแค่ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันเริ่มเวียนหัวแล้ว
眠い目こする昼下がり、宿題テストは終わったよ。あいつか飛ばした憂鬱も下敷きになって眠ってた。誰かの笑顔に気づけ
เวียนหัวโคตร
หืม
คือเรือเรา entertain น่ะ ฉันอยากร้องไห้ วิเราค้นพบแล้วค่ะว่า
ว่าหันหน้าแล้ว
เราจะไม่ค่อยเมาถ้าเกิดว่าเรา
บอกให้หา
โคลงเคลง
ไม่ได้เล่นแล้ว happy เลย มันไม่ออกฤทธิ์หรอก มันจะไม่ทันแล้ว
202号室、さよなら。この部屋の春の匂いも思い出になるでしょう。二つ並んだ歯ブラシ、私には大きすぎる T シャツシェービングフォームもう使えないから燃えるゴミに出そう。甘い苦い辛い酸っぱいいろんな気持ち味わって昔より。
จะไปที่ไหนคะ
ไป ดูเครื่องบินหาไหมค่ะ
เออซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอเครื่องบินไหม
ใช่ มาลุ้นกัน
พี่ที่เขาขับเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์มาส่งก็คือเขามีข้อมูลบอกเราว่าเครื่องบินจะมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใช่
ก็คือไม่ต้องรอลุ้นจบ อันนี้คือถ่ายเก็บไว้กะไปตัดต่อใส่รูปทีเดียวทีหลัง แม่บอกแว่นตาหาย พ่อบอกหายตอนล้มน่าจะตกน้ำ เจอไหนอ่ะ น่ะ อ้อ เรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะ
happy กันเชิญหน้า
Yeah. Now we are heading back to Chiang Mai.
ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ